สวัสดีครับนานะคลิปนี้จะพานานามาทำชุดเบ็ดตกชิงหลิวแบบบ้านๆนะครับ เอาแบบคำว่าแบบบ้านๆก็คือ อุปกรณ์ที่เราหาได้ตามบ้านเราทั่วไปนี่นะครับ ไม่ใช่ว่าเราไปซื้อชุดอุปกรณ์ที่ เขาตกแบบมืออาชีพตามตลาดมาใช้นะอันนี้คือชุดแบบบ้านๆสำหรับนานาท่านใดที่ อยู่ห่างไกล ร้านขายอุปกรณ์ตกปลานะครับ แล้วก็ หาอุปกรณ์ที่เรามีในบ้านนะครับ มาไว้ใช้ทำชุดชิงหลิวกัน อุปกรณ์อย่างแรกนะครับ ก็จะเป็นพวก โฟมนะโฟมหรือรองเท้าที่เป็นรองเท้าแตะรองเท้าโฟมใช้ได้หมดนะครับ ที่มันลอยน้ำนะ แล้วก็อย่างที่สองตะกั่วนะฮะ ตะกั่วแผ่นหรือตะกั่ว อะไรก็ได้ที่หาได้นะตะกั่วอะไรก็ได้เอาไว้ถ่วงนะครับ แล้วก็ อย่างที่สามก็เป็นตะขอเบ็ดนะครับ อันนี้ก็แบบบ้านๆจริงผมใช้ตะขอเบ็ดแบบ ธรรมดาเลยนะฮะแบบธรรมดาเลยตัวเล็กๆหน่อยนึงนะฮะ ไม่ต้องเอาตัวใหญ่ แล้วก็เป็นเชือกนะเชือกหรือสาย PE หรือเชือกไนลอนได้หมดนะครับ ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีเข็มด้วยนะฮะเข็ม อีกอย่างหนึ่ง เริ่มมาเลยขั้นตอนแรกเราจะมาตัด เจ้าตัวโฟมนี่ก่อนนะครับ ตัดมาให้เป็นสี่เหลี่ยมก่อนนะครับ ตัดให้เป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้เลย ความยาวนะครับ ประมาณ1นิ้วมือนะครับ หรือจะสั้นกว่าก็ได้ อยู่ที่ความชอบนะครับ ไม่ได้จำกัดอะไร ขั้นตอนต่อไปผมจะ ทำปลายให้เรียวๆหน่อยนึงนะครับ ทำปลายให้เรียวลง ก็จะตัดปลายให้มันเรียวๆหน่อยนึงประมาณนี้นะครับ ก็แต่งให้มันดูดีนิดๆนะครับ เพราะว่าถ้า เขาใหญ่เกินไปนะครับ ถ้าเขาใหญ่เกินไปก็ เวลาปลาดึงก็จะ สังเกตยากนะครับ แล้วก็ให้เขา มีความเล็กพอประมาณ เก็บเหลี่ยมนะครับตอนนี้ผมเก็บเหลี่ยมเขาอยู่ เพื่อให้เขาออกไปทางกลมนิดๆนะฮะ ไม่ได้สวยอะไรมากมายนะครับแต่ว่าใช้งานได้ เน้นไปที่การใช้งาน โอเคครับได้ไว้อย่างนี้แล้ว แหลมแหลมทั้งสองด้านนะครับอย่างนี้นะฮะ จากนั้นเราก็มาเริ่มทำการ มัดตะขอเบ็ดกันนะครับ มัดตะขอเบ็ด มัดตะขอเบ็ดนี่ก็ อยู่ที่ธนาทุกท่านนะครับมัดยังไงก็ได้ให้มันอยู่ เราไม่ได้จำกัดว่าคือต้องมัดทรงนั้นทรงนี้นะครับ มัดให้มันอยู่แล้วนะจะมัดยังไงก็มัดไป ใครถนัดมัดยังไงมัดได้หมดนะครับตะขอเบ็ดไม่มีหลักเกณฑ์ ขอเพียงแค่ไม่ให้มันหลุดแค่นั้นก็พอแล้ว เนี่ยนะ แค่มัดไม่ให้หลุดแค่นี้ก็ได้แล้ว ตัดปลายสายสักหน่อย มัดตะขอเบ็ด อย่างนี้เลย โอเคให้อยู่ ไม่ได้มีอะไรมากมายจากนั้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้ตะกั่วนะฮะ ตะกั่วที่เรามีนะตะกั่วถ่วง เราก็จะทำการถ่วงเขา ใช้ครีมพับด้านปลายอย่างนี้นะ จะได้พับง่ายพับด้านปลายให้งอๆหน่อยนึงลักษณะนี้ จากนั้นนะครับก็ นำมาคล้องเข้ากับสาย เบ็ดของเรา จะเป็นสาย PE หรือสายเชือกก็ได้เนี่ยคล้องเข้าไปให้ ห่างจากปลายตะขอเบ็ดออกมาประมาณสัก10 เซนนะครับจากนั้นก็ พอคล้องเข้าไปแล้วก็ใช้ครีมเราคีบให้อยู่ไปเลยนะครับ ใช้ครีมคีบ ตะกั่วให้ติดเข้ากับ สายเบ็ดของเรา อันนี้จะเลื่อนไม่ได้นะครับคือเราจะบีบให้ติดเลย บีบให้แน่นบีบให้ติดเข้าไปเลย จะไม่สามารถเลื่อนได้ แล้วก็ทำการพันเขาเลยครับ พันตะกั่วเข้าไปให้ติดกับเบ็ดเข้าไป หนีบให้แน่นเลยครับ โอเคนี้นะฮะ นี่เราก็จะได้เป็นชุดทวงนะ ข้างล่างนี่จะเป็นตะขอเบ็ดอันนี้จะเป็นตะกั่วห่างกันประมาณ10 เซนนะครับ โอเคฮะขั้นตอนต่อไปนะครับ อันนี้เราจะมาร้อย ไอ้นี่แล้วนะครับทำการร้อย โฟมที่เราเหลาไว้นะครับ โอเคครับเมื่อร้อยเสร็จเรียบร้อยนะฮะจากนั้นเราก็ มาแทงเข็มเข้าไปในทุ่นโฟมของเรา แทงจากปลายที่แหลมฝั่งหนึ่งทะลุให้แหลมอีกฝั่งหนึ่งไปเลยนะครับเราจะไม่แทงทางตัดอย่างนี้นะเราจะแทงตามความยาวนะครับ แทงไปเลย อ๋อ ก็จะค่อนข้างยากนิดๆนะครับเพราะว่าโฟมเขาจะเหนืด กับเข็มของเรานะฮะ ใช้คีมเป็นตัวจับช่วยจะได้ง่ายๆนะครับ นี่ทะลุแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ใช้คีมจับปลายเบ็ด แล้วค่อยๆดึงโฟมเราลงมา นี่นะฮะ เมื่อทะลุลงมาแล้วนะครับเราจะเลื่อนโฟมได้ นี่ แล้วก็นำเบ็ดไปเลย นี่นะฮะโฟมตัวนี้นะฮะ เขาจะเลื่อนได้นะครับโฟมตัวนี้ นี่ ลักษณะนี้นะครับ เวลาที่เราไปตกน้ำ ที่ระดับไม่ลึกนะครับ น้ำที่ระดับไม่ลึกเราจะสามารถเลื่อนโฟมเราลงมาได้อย่างนี้นะ แต่ถ้าเราน้ำลึกเราอยากให้ ตัวเบ็ดตัวเหยื่อของเราเนี่ยลงไปถึงหน้าดินเราก็เลื่อนโฟมขึ้นบนให้สายช่วงหน้านี้เขาลึกได้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับไม่ยาก เมื่อเราประกอบเข้ามาเสร็จก็จะมีอย่างนี้ฮะ มีตะขอเบ็ด มีตะกั่ว แล้วก็มีทุ่นลอยของเรา เนี่ยทุ่นลอย ประมาณนี้ ทุ่นลอยเลื่อนได้ตะกั่วเลื่อนไม่ได้นะครับตะกั่วเราหนีบติดกับสายเลยให้แน่นไปเลย แต่ทุ่นนี้เราสามารถปรับได้ตามระดับความลึกของน้ำเวลาเราไปใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้ ง่ายๆนะฮะง่ายๆ นี่เลย โอเคครับผมเป็นอันว่าจบเรียบร้อยนะครับก็ เพื่อนๆท่านใดอยู่ห่างไกลร้านอุปกรณ์ตกปลาอยากตกชิงหลิวตกปลาตามแม่น้ำ ตามคลองนี้ก็ลองนำไปใช้ดูใช้ได้ฮะใช้ได้ดีตัวนี้ใช้ดี ก็ไปหมัดกับคันไม้ไผ่หรือว่าจะเป็นคันชิงหลิวคันอะไรก็ได้นะที่เรามี ก็ใช้ได้หมดโอเคครับผมจบคลิปไปเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ